แล้วก็พี่น้องมาก็ได้รับนะครับเป็นอาหารว่างนะครับตรงนี้ข้าวเทียบนะครับได้ทุกคนนะครับปีนี้น้อยสักนิดนึงนะครับแปดกระทะด้วยกันนะครับ ครับก็มาช่วยกันบางท่านก็มีภารกิจไม่เป็นไรนะครับ นะครับ เอาต่อไปนะครับว่างแล้วก็เข้ามาดูมาช่วยกันครับเข้ามาในวัดแล้วเป็นร่มไม้อันร่มใหญ่ ยื่นร่มเย็นดีนะครับจิตใจของพี่น้องจะได้ ดีขึ้นนะครับสิ่งใดก็แล้วแต่เราอยู่ที่เราเป็นชาวพุทธนะครับก็ต้องอยู่ช่วยกันนะครับเอาเอาเอาเพยเพยเนี่ยเอานี่นี่ดูอันนี้นี่ช่วยกันเอาไป เอายันมาเอาหมอใส่ไปเอาหมอมาใส่มาแบ่งไปเอาหมอมาใส่มาแบ่งก็ได้ เอาหมอมาแบ่งมันจะไม่ทันกัน เออเอาชามมาก็ได้ เอายกไปเลยก็ได้ยกไปเลยเออ เออไม่ต้องกลัวไม่ได้ครับได้ทุกคนผมจัดให้ทุกคนเลยครับ